โอ้น้ำจากแห้งแล้วตบปลานี่ได้
ดูดจนเบิดมือได้ปลาสี่ห้าตัว
อืม เขาถามเมด จะห้างโง่มาผัดได้ลายกว่า
คันผู้
ผู้ใดกินตลาด ทักทายสบายดีตอนเช้าๆนะ เดี๋ยวเมื่อคืนเท่ากับนอน ทีนี้เมื่อคืนนี่บริก้างเลยเต้นกับมันหอนแห้ง พากันปูนอนพอบุญสู้กับปูนอนเอา พากันตื่นหากินกาแฟกันมาดิ อ๋อหมอก้าวนอนนั่นอันนั้นบ่ได้มานอนรถบ่ <laughs> หมูนอนเต้นแซวๆมานอนรถ
ฮ้อนบ่
ห่อนได้นอนเต้นได้ โอ้
พวกเด็กน้อยสองคนนี่ก็
นอนเต้นห่มผ้าพ่อมันนี่เถอะ <laughs> จากห่อนจากหนาว ต้องไปต้มน้ำกินกาแฟกัน ข้าวในห้างกมาเมื่อเช้านี่บ่
บ่ได้เช้ามึงได้นี่แหละ
เออ ไม่ได้ป้าเฮาได้จากโตเมื่อคืนได้หลายบ่
ได้ปลาดุก
ตอน
อืม
ตอนแรกก็บ่ไปเมื่อยเลย
บ่ได้ไปเลาะเลยครับ
โอ้
บ่ได้ไปบ่
มัน ได้ปลาหาหกโตหนึ่งเนาะ พอดีเฮาอ่ะอันนั้นแล้วมันเข้าถ้ำหมดเลยปลากะ
ปลาสิบปลายแล้วเป็นนะ
อืมสิบแปดโตบ่เมื่อคืนนี่ ไปเบิ่งกันนะ เอาหันหอนลงมาเบื่อกะมัน มันน้อยหันหอนนะ เพราะว่ามันเป็นถ้ำเข้าไปในผู้ ในนี้นะ ถ้ำใหญ่เลย ยังบ่มีปลาอันนั้นเลยได้ มันเป็นถ้ำเข้าไปผู้จากมันเลิกสำได้กับบ่ฮู้ แต่ปลาซิวเถอะตายอยู่ปลาซิว แต่พวกปลาใหญ่มันเข้าไปอยู่ในผู้ บ่ได้มันเลยเมื่อคืนนี้ แต่แต่ตัวหาเขียวนะมันนี่ถ้ำตัวนี้มันมันบ่เลิกมันได้เลยเอาได้
ลูกมึงต้องกินนมถือกันเลยเนาะราคาถือกันเลยเนาะไก่นะ
กินเรื่องแพง
เสียแม่งอันนี้ของแก้ว คันเถอะไก่ตอกะ
<laughs>
โอ้ เสียงไก่ตอบ
ไก่อัน อะไรจะปบ
แนวนี้ก็เอามาดิ เอามาต้ม หาไก่บ่ได้ต้มไก่มื้อนี้
อืม
ต้มไก่ต่อ
ต้มต้นนี้แล้วกิน
ต้มกินแล้วนะไก่ ว้าวถือกันอีหลีนะ ปิ้งกินคือสิแสบอยู่
ไก่ยังที่ใหญ่โอกนี่ทำมัน
มันคันเสียงใหญ่โพด
คิดว่าไก่ตีซะเนาะ
ไก่ในเฮือนนั้นจังหน่อยคามัน คามันบ่ได้ดำได้
ค่า ค่าบ่ดำก็บ่เป็นหยังเสียงมันคือเลยได้
เออ
ไก่หม้อหน่อยเด้ แข็งสีขาว
สีขาวอันนั้นก็ในเฮือน
ไปต่อเขามือละอันนั้นเขาช่องโต้ก็มีบาทเดียวนะ
เออ
ได้อันขูดหันฮอนว่านนี่นะ
อืม
เป็นบาทเลยบ่อยู่แขนกะ
เออ นี่
อืม
มันดูนี่
มันผงถือแขนกันเนาะ
เดี๋ยวคือไฟลวกนี่
อืมมันแหละโพ่งเลยแหละ
เออ
เสียงนกข้อได้ ปุ๊ ฝากหวยข้างนะ ข้างขึ้นแล้วมันเป็นดงกันเด้
เออ
แถวแยกกันเลยลายนกคอหันนะอ่ะวันนี้ก็ไปหาลัดเสากันนะ เลาะลงไปแถวใต้พู้นแหละมื้อนี้ โอ้นก นั่นก็ตัวใหญ่เลย พูดนะ เสียงนกข้อลายขนาดนี้ วันนี้ยิงกันในตัวหนึ่งนะ เอ้าบ่ถืออีกดิ เพื่อนยิงตกปุเลย บ่เห็น เออ ยิงตกเลยได้ งอยอยู่เพื่อน เออผู้ ผงไปผู้ ไปต่อนะบัดนี้ เรามานี่ก็ได้ก็ได้ตัวหนึ่ง เสียงนกเป่านะ นกคอลาย ต่อไก่กัน เสียงทางไก่ผู้ไก่แม่นะ ต่อไก่กับเขามายิงบ่ทันมัน ไก่แม่นะมันได้นี่ ไปอีกตรงอ่านนี่คันอยู่ไก่ผู ประกำกระโดดเซลๆ น้ำแห้งหมดแล้วแถวนี้ พอแต่นก ย่างนกเจ้านี่ลงกินปลา โอ้มีหมูลงมาได้นี่ หอยนี้ประมาณสามศอกหอย หมูนี่ มันหากันลง มือน้ำมันก็ลงอีกนะแบบนี้นะ มันหาก็เริ่มลงใหม่ ปลากังลายได้อยู่
เห็นคนมากระโดดจันจันจันขึ้นได้ประตังพี่ขึ้นเทิงพี่ โอ้หวังในแหงลายเลยปลานะ กระโดดขึ้นใหม่ผู้ โอ้ มีคนสะแหละ สะแล้วเขาเอาบ่หมด อืมเขาหาหมดเลยได้ประตังแค่นี้ แต่ว่าเอามันบ่หมดดอกพอส่วนลายมันกระโดดขึ้นเทิงพู เห็นแต่ห้อยเขาสะเอา บ่พอยังนะมันนี่ เลาะเมื่อบอลก่อน เห็นยังนี่นะ
ปลาปลามาสิป่น
ต้มปน ต้มปนปลาดุก
อืม
ดูดปลากับบ่ได้เอาบ่ได้จากโตเลยสวะ เดี๋ยวปลาสิบแปดโต แล้วก็ เกี่ยวน้ำมัน น้ำถ่ำจังใดนะกะ ลงไปเบิ่งก่อนนะเห็นปลาเสื่อม อึบ เป็นปลาดุกปลาคอเสือบ่ตายดอกมาเขาในผู้
นี่ก็บ่าวเป็ดเทพเพิ่นกำลังต้มปลาป่น <laughs> บ่าวเป็ดเทพ ต้มปลาดุกป่นบ่มื้อนี้นะ โอ้เพิ่นโซฝีมือได้ ไปหาเก็บผัก
เก็บผัก
โอ้ผักตะเปียกเนาะ
อืมป่นใส่ปลา ป่นกินกับ
บ่ป่นอันน่ะต้ม กินกับปลาป่นปลา
ป่นปลา
อืม โอ้ คักแล้วมื้อนี้ป่นปลาดุกลวกผักตะเปียกนี่
เดี๋ยวก็เอามาป่น
โอ้น้ำจากแห้งแล้วต้มปลานี่ได้ ดุดปุด
เอาบัดนี้โง่คือบ่ไก่
สุกแล้วนะนี่กะสิมาป่นบัดนี้ เผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้อ ถึงแซ่บ
อืม
เป็ดเทพโซฟีมือ
ผิดกันแต่สมัยก่อน
เอาตัวสีนั่นบ่
แม่นเอาภาษี
คือวันหลอกนางมันนำ เออต้มผักตะเปียกส่วนผักอันนี้ลวกเอานี่เอ้ยเผาเอาผักอันนี้ แนวมันต้องเผา ลนไฟจักหน่อยนี่แซ่บกินครับ ป่นปลา พอแล้วนะ นี่ก็ต้มน้ำลวกผัก ลงเลยต้มเลยมันจะคัก
ดงดุแท้ช่วงนี้
เนี่ยแนวมันขึ้นตลอดนะบนปีนะ
ขึ้นดงขึ้นค่ำแท้
แหละแล้วบ่อันนี้นะ
อืมแล้วแล้ว
มาแต่ไส
ไปงมปลาเนี่ย
น้องปลา
มันขอนมัน
เอ
น้ำมันแห้งสิหมดเลย
อ อยู่หมดละ
นี่ความลึกเพียงนี่
อืม
มันอยากตายปลาเลย
ไปงมเอาได้หลายกว่าอันดูดอีกเนาะ
ดูเกน้ำมันลาบ่
อืมโอ้
ได้ได้ปลามาตื่นเนี่ย พี่น้อยเขาไปงมปลา
โอ้ปลาบ่ไก่ไป หางมเอา
ปลาน้ำคอน
เออ
อ๋อ
ผักตะเปียกก็ได้หลายเนาะ
เออ
เด็กน้อยเขาก็งมเก่งอยู่ได้เนาะ โอ้ยเสียดายเด้เนาะคนเบอร์ไวจะบ่เน่าได้เนาะ
อันนี้ก็
อาจจะไรประเมินเหินในปลาเนี่ยนะ
บ่าวบุญสู้เอามานี่ก็ต้มจะไก่จะสุกละ
ดูดจนเบิดมือได้ปลาสี่ห้าตัว
อืม เขาถามเมื่อ แต่ห้าโง่มาผัดได้ลายกว่า
ว้า คันผู้หญิงเขาเห็นมาในเบื้องเอาเขามาหาช้อนนี่นะ
ประมาณ น้องแต่ละน้องนะมันจงหลองประมาณว่าเดียวนะ
อืม
แล้วมันแห้งมันเลยเด้
อืม
แล้วมันเลือ อยู่ในอ่างเลย
เหมาะแล้วก็เจ็ดน้อยจุดเด็กน้อยเขาน่ะเนาะ
เฮ้ย
อืม
คือเพิ่นว่ารอบหน้ามาอีกมาอีกว่ะ
<laughs> สุกแล้วบัดนี้ผักตะเปียกอะ
เนี่ยเชื่อ
มาปะกินข้าวนะ
ผมไม่ได้ตรงนั้น
นี่บนหนังกินข้าวอาม่าติ๊บข้าวนะ
ไม่ได้กินได้นั่นเนี่ย
นี่ยังขุม
นี่
กูได้กินตลาด
มันไกลเมียเนี่ยพอได้พอได้ระบายอารมณ์
ผักตะเปียกนี่ถูก
อีกเหรอวะ
กินหลายๆแน่จะคือเขียนตะบาดเนี่ย
อย่าแก่ผลเนาะ เอ
อ่า
อ
นี่เจ็บโอ้ยผม
เก่ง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 
อืมโอ้ นี่ครับเลยโอ้ผลปลาอ๋อเห็ดคำบางใหญ่ดูดอดอกเห็นว่าจ้ะ
อืม แนวแซ่บ ปลาตัวเจ็บ
มากินข้าวนำกันเออแซ่บ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดมันคือจะเข้มวะ
เอาเข้มดิ
อืม
ว่าแล้ว
อันเดียวมา
มีคนแยกที่แย่งซีนก่อยบ่
เด้อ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 
เออเออเอาลงนี่รถนี่ ใครบ่มีอะไรก็เอาตัวนี้รถกิน
โอ้ย
เทพนะเถอะ ป่นปลากับมันนึ่งผักน้ำเนี่ยได้
แซ่บเลยผักน้ำนี่
อืม มันเข้ากันขนาดแล้ว
เสียใจแล้วคน
หายแบบว่าป่นปลาดุกพันเสพเนาะ มันง่ายบ่
อืม
<laughs> เคยกินแล้วเนาะ
สรุปแล้วที่เขาดูด้านเนี่ยฮะ ได้แต่ปลาดุกสิบ สิบเอ็ดโต
อืม
ตอนนั้นแหละ
อืม มันน้ำมันแสนหา
มันมันแสนหาบอ โดนอยู่เทิงอยู่เด้
เออ
อืม
อยู่เทิงอีกคุมอยู่
บุคุ้มแด่แต่ปลาดุกที่เบโตหันได
ได้อัน ปลาคอยเด้เนาะ
อืม
แล้วพอขอว่านนี่พากันเฮ็ดกินเมื่อเช้าเจ้าละ
อืม อืมใบจะกบนี่ หอมผักนะ
เรียบร้อย
อืม
อืม
ออกคมๆครับ
อืม ส่วนบ้านเนี่ย
ผมก็มันๆเนาะ
มันต้องมีมังดินใหม่
อืม
ผมผมพักก็มา
กับใบอัน อันนี้ก็คือกันกับมังริมหน่อยอะไร
อันนั้นมันเลยยำเต็มปากเต็มคำกึกๆ
เนี่ยไม่ได้งามว่ะคือเบอร์ตอง
เห็นบ่ น้ำเบิก
กินได้เฉยละ
เป็นได้ไปเทพเทนาไหมว่าไปเทพ
อืม
<laughs> บ่มา
ไปหา
บ่ได้หาว <laughs> ขึ้นหอดขึ้นหอดเป็นแนวเย็นๆอยู่เพิ่นว่า
จะนอนลูกสาวเพิ่น
อืม ลูกสาวเหรอ เพิ่นมีลูกสาวอยู่เฮือน
ลูกสาว
จ่ายบ่เออ
ฮะใหญ่มากก็เป็นลูกสาว
อืม
เบิ่งนึกวะ
เนาะตุ้ย
ชาวบ้านเบิ่นหรอวะ
อืมตาวานบ่นะ กินข้าวกินน้ำแล้วจะยังนี่พากันกินปลาดิบบ่ดีนะ
อ๋อ
อ่า <laughs> ไอ้บ้านมังหน้าบีบใส่เลยยำโลด
อืมอืมอืม
แต่ขี้เกียจขนาด
อืมจอกจะโห้ยเนาะ
แซ่บบ่
เยือง
อ่ะห้าจัดเอาแล้ว
อ่ะจนรู้สึกอีเยือง
เอาบัดนี้เฮาก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของแล้วก็เมื่อก่อนนะบัดนี้ ทางบ่ไกลเพิ่นก็สิเมื่อตำลังเพิ่นคั่วปลาหยังแล้วก่อนเพิ่นว่า เอาแหละคลิปนี้เฮาก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอมกขอบใจที่ติดตามและรับชม คลิปหน้าพบกันใหม่